สวัสดีค่ะ กำลังเดินทางไปหาคุณหมอผิวหนังที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ในระหว่างเดินทางจะขอเล่าถึง อาการคันผิวหนังค่ะ อาการคันผิวหนังเป็นอาการที่ผู้สูงอายุเป็นกันมาก สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากผิวแห้ง แต่ยังอาจเกิดจากสาเหตุอื่นๆได้เช่น ผื่นแพ้สารเคมี การระคายเคือง การติดเชื้อราที่ผิวหนัง เช่น เกลื้อน หรือส่า การติดเชื้อหิด โลน แมลงสัตว์กัดต่อย พยาธิในลำไส้ โรคเลือดข้น โรคตับ โรคไต โรคเบาหวาน โรคไทรอยด์ โรคมะเร็ง เช่น มะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ การอาบน้ำบ่อยๆ อาบน้ำอุ่นและใช้สบู่ทั่วไป ที่มีฤทธิ์เป็นด่าง ทำให้สูญเสียไขมันที่เป็น เกราะป้องกันผิวชั้นนอก เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดผิวแห้งในผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุที่ผิวแห้งคันควรเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวที่มี ค่าความเป็นด่างน้อย หากมีการอักเสบของผิวหนังหรือมีการติดเชื้อแบคทีเรียจากการเกา มีแผลและมีหนองไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ ควรพบแพทย์เพื่อรับการรักษา การดูแลตนเองเพื่อป้องกันภาวะผิวแห้งและหลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดผิวแห้ง 1. เลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวที่เหมาะสม 2. ทาโลชั่นครีมหรือน้ำมันเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวหนัง หลังอาบน้ำทันทีเช้าเย็น 3. งดการอาบน้ำอุ่นจัด หรือ อาบน้ำเป็นเวลานาน 4. หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์และน้ำหอม 5. หลีกเลี่ยงการเกา หรือเสียดสีบริเวณที่มีอาการคัน 6. สวมใส่เสื้อผ้าที่โปร่งสบายผิว 7. ดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนัง 8. หลีกเลี่ยงการ ถูกแสงแดดจัด เป็นเวลานาน และควรป้องกันแสงแดดโดยทาครีมกันแดด สวมหมวก กางร่ม และใส่เสื้อแขนยาวค่ะ สาเหตุการเกิดผื่นและคัน อาจจะเกิดจากแพ้ยาก็ได้นะคะ หรือแพ้อาหารบางชนิด นะคะ ปัจจุบันที่เราใช้ก็คือ ถ้าเป็นผื่นเราก็ทาคาลามายนะคะ ก็จะหาย แต่พยายามอย่าไปเกานะคะ ถ้าเกายิ่งเกายิ่งเป็นแผลนะคะ ถ้าเป็นผื่นที่เขาเรียกว่างูสวัด ก็มีคนเล่าว่าใช้กล้วยอ่อนนะคะ กล้วยน้ำว้าอ่อนนะคะ ทาแล้วจะหายได้นะคะ สรุปก็คือถ้าแพ้ยา ก็หยุดทานยาชนิดนั้น ถ้าแพ้อาหารเราก็ต้องหยุดทานอาหาร ชนิด นั้นนะคะ ชนิดที่เราแพ้นะคะ เนี่ย เล่าตั้งแต่ขาไปจนขากลับ มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมๆแล้วค่ะ เล่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ตามที่ฟังคุณหมอมาก็บอกว่าไม่แพ้อาหารก็แพ้ยา หรือไม่ก็ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นผื่นตามตัวได้นะคะ ถ้าเป็นมากนะคะก็ทายาซื้อยามาทา ถ้าทาแล้วไม่หาย ก็ต้องพบคุณหมอค่ะ ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวพอดีค่ะ แวะทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ถ้านั่งรถเมล์นะผ่านตรงนี้ไม่ได้ต้องแวะค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ตบท้ายด้วยลอดช่อง แต่มีอาหารหลายๆชนิดค่ะที่ร้านนี้ให้ทานนะคะ แวะชมบรรยากาศในร้านกันค่ะ ที่จริงมีหลายร้านนะคะ แต่ว่าชอบร้านนี้ ทานก๋วยเตี๋ยวเรืออิ่มแล้วก็ขึ้นรถเมล์สาย 538 กลับบ้านค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กูร่วงเนี่ยกูต้องบาดเจ็บหนักไปกว่านี้ แต่พอมันขี่มาประกบมันกระชากสร้อยไปเหตุการณ์แรกเอ้าแล้วว่าไงเหตุการณ์สองเลยฮะเหตุการณ์แรกเกิดขึ้น 12 มีนาในพื้นที่ตลาดมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ครูสาวโดนกระชากสร้อยทอง 1 บาทไป
มีตัวยามีโคบาลามินรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ